ทำไมคนใจดีถึงชีวิตลำบาก พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องหนึ่งตอบคำถามนี้ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมา 2,500 ปี คำถามนี้คงเคยผุดขึ้นในใจของใครหลายคน เวลาเห็นคนดีๆ รอบตัวต้องเจอเรื่องร้ายๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะที่คนที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องศีลธรรม กลับมีชีวิตที่ราบรื่น ร่ำรวย และประสบความสำเร็จ ทำไมคนที่บริจาคทานทุกวัน สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีล กลับต้องเจอปัญหาไม่หยุดหย่อน ทำไมคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ กลับถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลัง ถูกทำร้ายจิตใจ ความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ผ่านนิทานชาดกเรื่องหนึ่ง อาจทำให้หลายคนต้องทบทวนความเข้าใจเรื่องบุญกรรมใหม่ทั้งหมด เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าการทำดีไม่ดี แต่จะเปิดเผยความลับที่คนส่วนใหญ่มองข้ามมาตลอด 2,500 ปี การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาล มีช้างป่าฝูงใหญ่อาศัยอยู่ ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยนานาพันธุ์ มีลำธารใสไหลคดเคี้ยว มีแอ่งน้ำที่ช้างชอบไปอาบน้ำในยามบ่าย ผู้นำฝูงคือพญาช้างเผือกตัวหนึ่ง ขนาดใหญ่โตราวกับภูเขา งาทั้งสองข้างงดงามราวกับงาช้างแกะสลัก พญาช้างตัวนี้มีอายุมากแล้ว แต่ยังคงแข็งแรง เป็นที่เคารพนับถือของช้างทุกตัวในฝูง สิ่งที่ทำให้พญาช้างตัวนี้พิเศษคือ มันมีนิสัยใจดีเหลือเกิน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกชีวิตที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นช้างจากฝูงอื่นที่บาดเจ็บ ลิงที่หิวโหย กวางที่ถูกไล่ล่า หรือแม้แต่เสือที่ขาหักจากการล่าเหยื่อ พญาช้างจะช่วยเหลือทุกตัวโดยไม่เลือก มันแบ่งปันอาหาร แบ่งที่อยู่อาศัย และปกป้องผู้อ่อนแอ วันหนึ่ง ช้างชรารูปหนึ่งในฝูงเข้ามาหาพญาช้างด้วยใบหน้าเป็นกังวล ท่านผู้นำ ข้าเป็นห่วงความปลอดภัยของฝูง ท่านช่วยเหลือสัตว์แปลกหน้ามากเกินไป เมื่อวานท่านช่วยเสือที่บาดเจ็บ วันนี้มันหายดีแล้ว แต่ยังคงเดินวนเวียนอยู่รอบๆฝูงของเรา พญาช้างส่ายหน้าช้าๆ ท่านคิดมากไปแล้ว เสือตัวนั้นแค่ผ่านมาขอบคุณ แต่ข้าเห็นมันจ้องมองลูกช้างเล็กๆ ในฝูงด้วยสายตาที่น่ากลัว พญาช้างยิ้มอย่างอ่อนโยน การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนคือสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ควรคิดร้ายใส่ผู้อื่น ช้างชราถอนหายใจ มันรู้ว่าไม่มีทางเปลี่ยนใจผู้นำได้ จึงเดินกลับไปอย่างหนักอึ้ง ไม่กี่วันต่อมา ฝูงลิงกลุ่มหนึ่งเข้ามาในอาณาเขตของฝูงช้าง หัวหน้าลิงกราบตัวลงต่อหน้าพญาช้าง ข้าแต่พญาช้างผู้ยิ่งใหญ่ พวกข้าหิวโหย ต้นไม้ในถิ่นของพวกข้าไม่มีผลไม้แล้ว ขออนุญาตให้พวกข้าหาอาหารในผืนป่าของท่านสักพัก พอฝนมา พวกข้าจะไปทันที พญาช้างพยักหน้า ได้ ข้าอนุญาต แต่ขอให้อยู่อย่างสงบ อย่ารบกวนสัตว์อื่น ฝูงลิงโห่ร้องดีใจ กระโดดโลดเต้นไปมาแล้วกระจายกันหาอาหารทันที แต่ไม่นาน ช้างในฝูงก็เริ่มบ่น ฝูงลิงไม่ได้แค่หาอาหาร แต่ทำลายต้นไม้ หักกิ่ง ทิ้งเปลือกผลไม้เกลื่อนกลาด ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังขโมยอาหารที่ช้างเก็บไว้ แย่งผลไม้จากลูกช้าง และอึงอ่างส่งเสียงดังทั้งวันทั้งคืน ช้างหลายตัวมาร้องเรียนกับพญาช้าง แต่พญาช้างกลับบอกว่า พวกมันแค่หิว เดี๋ยวก็ไป แค่หิวงั้นหรือ ช้างหนุ่มตัวหนึ่งพูดขึ้น พวกมันกินจนอ้วนท้วนแต่ยังคงขโมยไม่หยุด เช้าวันหนึ่ง นกกางเขนตัวหนึ่งบินมาเกาะบนงาของพญาช้าง ข้าแต่พญาช้างผู้เมตตา ข้าได้ยินชื่อเสียงความใจดีของท่านมาไกล ทุกตัวในป่าต่างพูดถึงท่านว่าเป็นผู้นำที่ดีที่สุด ใจดีที่สุด เมตตาที่สุด พญาช้างยิ้มกว้าง รู้สึกภูมิใจกับคำชม ข้ามีข่าวมาบอก ทางทิศเหนือมีผลไม้ชนิดหนึ่งสุกงอมมาก แต่ต้นมันสูงเกินไป สัตว์ตัวเล็กขึ้นไปไม่ถึง ถ้าท่านพาฝูงไป ช้างจะได้กินผลไม้อร่อย และสัตว์ตัวเล็กอย่างพวกข้าก็จะได้กินที่ตกลงมา พญาช้างคิดว่านี่เป็นโอกาสดี จะได้พาฝูงไปหาอาหารใหม่ๆ ขอบใจมากนกน้อย เดี๋ยวข้าจะพาฝูงไปพรุ่งนี้เช้า ช้างชราที่ยืนอยู่ใกล้ๆขยับตัวอย่างไม่สบายใจ มันรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล รุ่งเช้า พญาช้างนำฝูงออกเดินทางไปยังทิศเหนือตามที่นกกางเขนบอก ช้างหลายตัวลังเล พวกมันไม่เคยไปทางนั้นมาก่อน และได้ยินมาว่ามีมนุษย์อาศัยอยู่ไม่ไกล อย่ากังวลไปเลย พญาช้างปลอบใจฝูง ข้าจะดูแลทุกตัวเอง ระหว่างทางมีสิ่งแปลกๆหลายอย่าง รอยเท้าคนบนพื้นดิน กิ่งไม้หักในระดับเดียวกัน เศษผ้าติดอยู่ตามพุ่มไม้ ช้างชราเดินเข้ามากระซิบว่า ท่านผู้นำ ข้าว่าเราควรกลับดีกว่า สัญญาณไม่ดี ท่านกลัวเกินไปแล้ว เราใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว ทันใดนั้น ลูกช้างน้อยตัวหนึ่งที่ซุกซนวิ่งหน้าฝูง ส่งเสียงร้องดัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูติดอะไรสักอย่าง พญาช้างวิ่งไปดู พบว่าลูกช้างเหยียบบ่วงเชือกที่ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ ขาถูกรัดแน่น ทุกตัวถอยหลัง นี่กับดักของมนุษย์ ช้างทุกตัวเริ่มตื่นตระหนก พวกมันถอยหลังอย่างระมัดระวัง พญาช้างพยายามใช้งาติดเชือกออกจากขาลูกช้าง แต่ยิ่งดึงเชือกก็ยิ่งรัดแน่น ลูกช้างน้อยร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด หนูเจ็บ หนูกลัว ช่วยหนูด้วย พญาช้างตัดสินใจใช้งากัดเชือก ใช้เวลานานกว่าเชือกจะขาด ลูกช้างน้อยได้รับอิสระ มันวิ่งไปหาแม่ทันที ทุกตัวฟังข้า เราต้องออกจากที่นี่ทันที ช้าๆ และระวัง ฝูงช้างเริ่มเดินถอยหลังอย่างช้าๆ ทุกตัวจับจ้องพื้นดินอย่างระมัดระวัง แต่แล้วลูกช้างอีกตัวที่อยู่ด้านข้างของฝูง เหยียบลงไปบนพื้นที่ดูปกติ ทันใดนั้น ดินและกิ่งไม้พังทลายลงมา เผยให้เห็นหลุมลึกขนาดใหญ่ ลูกช้างร้องโหยหวน ร่างเล็กๆกำลังจะตกลงไปในหลุมมืด พญาช้างไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว มันพุ่งตัวไปหาลูกช้าง ด้วยความแข็งแรงของงา พญาช้างดันลูกช้างออกจากขอบหลุมในวินาทีสุดท้าย แต่แรงดันนั้นทำให้พญาช้างเสียหลัก ดินที่ขอบหลุมพังทลายลงไปอีก ร่างใหญ่โตของพญาช้างพลัดตกลงไปในหลุมพรางที่ลึกกว่าสี่ชั่งตัว เสียงกระแทกพื้นดังสนั่น ตามด้วยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของพญาช้าง ฝูงช้างตกใจ บางตัววิ่งหนี บางตัววิ่งเข้ามาดู บางตัวร้องเรียกหาความช่วยเหลือ พญาช้างพยายามยืนขึ้น ขาหลังข้างหนึ่งเจ็บมาก คงจะเคล็ดหรือหักจากการตกลงมา มันพยายามใช้งาเกี่ยวขอบหลุม พยายามปีนขึ้น แต่ผนังดินพังลงมาทุกครั้ง หลุมลึกเกินไป ผนังชันเกินไป และตอนนี้พญาช้างบาดเจ็บ ไม่มีทางขึ้นไปได้เอง เสียงหัวเราะดังขึ้นจากพุ่มไม้รอบๆ พรานป่ากลุ่มใหญ่ออกมา พวกเขาถืออาวุธครบมือ หอก ดาบ ธนู และเชือกมัดช้าง ในที่สุดก็ติดกับดักสักที พรานหัวหน้าพูด รอมาหลายวันแล้ว โชคดีจริงๆ ได้พญาช้างเผือก งาช้างคู่นี้ขายได้ราคาสูง พระราชาต้องการมันมานานแล้ว ถ้าช้างตัวไหนขยับ เราจะยิงธนูพิษใส่ พรานตะโกน พญาช้างมองขึ้นมาจากหลุม ปล่อยฝูงของข้าไปเถอะ เอาแต่ตัวข้าก็พอ พรานหัวเราะเยาะ ช้างโง่ตอนนี้แกอยู่ในหลุม จะต่อรองอะไร เดี๋ยวเราจะเอางาแกก่อน แล้วค่อยฆ่าทิ้ง ส่วนช้างตัวอื่น จับไปขายเป็นช้างงาน พรานคนหนึ่งหยิบหอกยาวเดินเข้าไปที่ขอบหลุม งาช้างข้างซ้ายก่อนนะ เขายิ้มอย่างชั่วร้าย หอกแหลมแทงลงไปที่โคนงาของพญาช้าง เลือดสีแดงพุ่งออกมา พญาช้างร้องด้วยความเจ็บปวด แต่มันไม่ดิ้นรนมาก กลัวจะทำให้ดินพังลงมาทับ พรานใช้เวลานานเลื่อยงาข้างซ้าย เสียงเลื่อยตัดกระดูกทำให้ช้างทั้งฝูงน้ำตาไหล พญาช้างเริ่มอ่อนแรง เลือดไหลออกมามาก มันนอนลงที่พื้นหลุม ข้างขวาต่อ รีบหน่อย เดี๋ยวมันจะตายก่อนเอางาข้างขวาไม่ทัน
พญาช้างหลับตา ทนรับความเจ็บปวด มันคิดถึงลูกช้างน้อยที่ตัวเองช่วยไว้ อย่างน้อยลูกช้างก็ปลอดภัย มันคิดในใจ พญาช้างเงยหน้าขึ้นมองฝูงช้างที่ยืนอยู่รอบปากหลุม จงพาฝูงหนีไปเถิด อย่าอยู่ที่นี่ ข้าไม่เป็นไร ช้างทุกตัวน้ำตาไหล พวกมันไม่อยากทิ้งผู้นำ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ข้าขอสั่งเสียก่อนตาย พญาช้างพูดเสียงแผ่ว ต่อไปนี้จงใจดี แต่ต้องมีปัญญา การช่วยเหลือโดยไม่ดูคน ไม่ดูเวลา ไม่ดูสถานการณ์ นั่นไม่ใช่ความดี แต่เป็นความโง่ ข้าเสียใจที่ไม่ฟังคำเตือนของพวกเจ้า ข้าคิดว่าตัวเองดี แต่จริงๆ แล้วข้าแค่โง่ ช้างชราก้าวออกมา พวกเราจะไม่ทิ้งท่าน เราจะสู้ ไม่ พญาช้างตะโกน พวกเจ้าต้องรอด อย่าให้ข้าตายแบบไร้ความหมาย จงพาฝูงหนีไปเถิด ทันใดนั้น เสียงคำรามดังสนั่นจากป่าลึก ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงคำรามของเสือหลายตัว เสือตัวที่เคยขาหัก และได้รับการช่วยเหลือจากพญาช้าง นำเสือป่าอีก 10 กว่าตัววิ่งออกมา พวกมันพุ่งเข้าใส่พรานป่าอย่างดุเดือด ไม่มีการเตือน ไม่มีการรอคอย พรานหลายคนถูกกัด ถูกข่วน เลือดสาดกระเด็นไปทั่ว เสือบ้า เสือบ้ามาแล้ว พรานตะโกนวิ่งหนี บางคนพยายามใช้หอกต่อสู้ แต่เสือมีจำนวนมากเกินไป ฝูงลิงที่เคยได้รับอาหารจากพญาช้าง โหนจากต้นไม้ลงมานับร้อยตัว พวกมันโยนก้อนหิน กิ่งไม้ ผลไม้เน่า ใส่พรานที่พยายามยิงธนู บางตัวกระโดดลงมากัดหู ดึงผม ข่วนหน้า ทำให้พรานมองไม่เห็นทาง นกกาและนกแร้งคาบกิ่งไม้เล็กๆ มาวางเป็นทาง ใช้เวลาทั้งวันทั้งคืน สัตว์ทุกตัวช่วยกันไม่หยุดพัก ในที่สุด ทางลาดที่พอจะให้พญาช้างคลานขึ้นมาได้ ก็สำเร็จ พญาช้างที่บาดเจ็บสาหัส ถูกประคองขึ้นมาจากหลุมโดยช้างหลายตัว มันมองไปรอบๆ เห็นสัตว์นับร้อยนับพันที่มาช่วย น้ำตาไหลออกมา ทำไม ทำไมพวกเจ้าถึงมาช่วยข้า เสือตัวใหญ่เดินเข้ามา ท่านเคยช่วยข้าโดยไม่หวังอะไร วันนี้ข้าตอบแทน ข้าเคยคิดจะกินลูกช้างในฝูงท่าน แต่ท่านยังช่วยข้า ข้าจะไม่ลืมบุญคุณนี้ พญาช้างใช้เวลาหลายเดือนในการรักษาตัว แผลจากงาที่ถูกตัดค่อยๆ หาย แต่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่มีงางามๆ ไม่มีความแข็งแรงเหมือนก่อน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดคือวิธีคิด พญาช้างเริ่มใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้น มันเริ่มเห็นว่าความใจดีของมันเคยไร้ขอบเขต ไร้การพิจารณา ไร้ปัญญา การช่วยลิงขโมยทำให้สัตว์อื่นเดือดร้อน การเชื่อนกกางเขนง่ายๆ ทำให้ทั้งฝูงตกอยู่ในอันตราย ความดีที่ไม่มีปัญญากำกับ กลายเป็นความโง่ได้ พญาช้างบอกกับลูกช้างที่มาเยี่ยม ข้าเคยคิดว่าการทำดีกับทุกคนเท่าๆกันคือความถูกต้อง แต่จริงๆแล้ว ต้องดูด้วยว่า ใคร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร ตั้งแต่วันนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จงเปลี่ยนวิธีคิด ใจดีไม่ใช่จุดอ่อน ถ้ามีปัญญากำกับ คนใจดีที่ฉลาดจะแข็งแรงกว่าคนใจร้ายเสียอีก จงใจดีกับคนที่ควรใจดีด้วย ใจดีในเวลาที่เหมาะสม ใจดีในวิธีที่ถูกต้อง จงมีขอบเขต รู้จักปฏิเสธ รู้จักพอ การพูดว่าไม่กับคนที่เอาเปรียบ ไม่ใช่ความใจร้าย แต่เป็นการปกป้องตัวเอง การรักษาสมดุลไม่ใช่ความใจแคบ การปฏิเสธคนที่เอาเปรียบ ไม่ใช่ความใจร้าย จงสังเกตสัญญาณเหล่านี้ พระพุทธเจ้าเตือน คนที่รีบร้อนให้เราตัดสินใจ มักมีเรื่องแอบแฝง คนที่พูดแต่เรื่องน่าสงสาร พยายามเล่นกับอารมณ์ มักจะหลอกลวง คนที่โกรธเมื่อเราขอเวลาคิด หรือขอดูหลักฐาน ไม่จริงใจแน่นอน คนที่พูดว่าเราใจร้าย เมื่อไม่ช่วยกำลังพยายามบีบบังคับเรา คนที่ขอความช่วยเหลือ แต่ไม่ยอมช่วยตัวเอง จะดูดพลังเราจนหมด เมื่อเจอสถานการณ์เหล่านี้ จงทำดังนี้ 1. ใจเย็น ไม่ต้องรีบตัดสินใจ 2. วิเคราะห์ ดูข้อเท็จจริง ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด 3. เชื่อสัญชาตญาณ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจ มักจะมีอะไรผิดปกติ 4. กล้าปฏิเสธ ไม่ต้องอธิบายมาก แค่บอกว่าไม่สะดวก 5. ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน ช่วยได้แค่ไหน ช่วยอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสสรุป จงจำไว้ ชีวิตที่ลำบากของคนใจดี ไม่ได้เกิดจากความดีที่ทำ แต่เกิดจากการขาดปัญญาในการรักษาตัว ขาดการวิเคราะห์ผลที่จะตามมา คนใจดีที่อยากให้ชีวิตดีขึ้น ต้องเพิ่มปัญญาควบคู่ไปกับความเมตตา รู้จักปฏิเสธเมื่อควรปฏิเสธ ระวังภัยแม้ในยามที่ทำความดี ช่วยเหลือผู้อื่น แต่ไม่ลืมปกป้องตัวเอง ใจดีแต่ไม่เขลา และที่สำคัญที่สุด ต้องสร้างขอบเขตให้ชัดเจนว่า อะไรควรช่วย อะไรไม่ควรช่วย เมื่อคนใจดีมีปัญญา ความดีที่ทำจะส่งผลดีกลับมาอย่างจริงๆ เหมือนพญาช้าง ที่สุดท้ายได้รับความช่วยเหลือจากสัตว์ที่เคยช่วยไว้ แต่นั่นเพราะมันช่วยสัตว์ที่มีความกตัญญู ไม่ใช่ช่วยพรานที่จะกลับมาทำร้าย ความใจดีไม่ใช่จุดอ่อน แต่ความใจดีที่ขาดปัญญาต่างหากที่เป็นจุดอ่อน จงใจดีต่อไป แต่เพิ่มสติปัญญาเข้าไปด้วย แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่างแน่นอน นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมาถึง 2,500 ปี เข้าใจผิดว่าคนดีต้องโง่ ต้องให้ทุกคน ต้องช่วยทุกอย่าง แต่พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้ปัญญา ใช้ดุลพินิจ ใช้สติ เมื่อฟังเรื่องนี้จบลง ลองหันกลับมามองชีวิตของเราอีกครั้ง ความลำบากที่คนใจดีต้องเผชิญ อาจไม่ได้เกิดจากกรรมเก่า อย่างที่เคยเข้าใจเสมอไป แต่อาจเกิดจากการขาดปัญญาในการใช้ความดีให้ถูกทาง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความดีที่ปราศจากปัญญา ย่อมนำทุกข์มาสู่ตน เพราะความเมตตาที่ไม่มีขอบเขต ย่อมกลายเป็นช่องทางให้ผู้อื่นเอาเปรียบ ความใจดีที่ไม่รู้จักพิจารณา อาจกลายเป็นการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว จงใจดีต่อไป แต่อย่าใจดีจนลืมดูแลหัวใจของตนเอง จงมีเมตตา แต่ต้องมีปัญญาควบคู่ รู้ว่าใครควรช่วย เมื่อใด และอย่างไร เพราะการช่วยอย่างถูกที่ ถูกเวลา ถูกวิธี นั่นแหละคือบุญแท้ อย่ากลัวที่จะปฏิเสธ เมื่อรู้ว่าการช่วยนั้นเกินกำลัง หรือไม่เป็นธรรม อย่ารู้สึกผิด เมื่อเลือกจะถอยออกมาจากคนที่ดูดพลังชีวิตเราไปทุกวัน การพูดว่าไม่ในบางครั้ง ไม่ได้แปลว่าใจร้าย แต่มันคือการปกป้องเมตตาในตัวเราไม่ให้หมดสิ้น พญาช้างในนิทานไม่ได้สูญเสียความดีจากการเรียนรู้บทเรียนครั้งนั้น แต่หากแต่ดีขึ้นด้วยปัญญาที่เพิ่มเข้ามา เช่นเดียวกับเราทุกคน ที่สามารถเติบโตจากความเจ็บปวด กลายเป็นคนใจดีที่มั่นคง ฉลาด และรู้เท่าทันโลก เพราะสุดท้ายแล้ว คนใจดีที่มีปัญญา จะไม่ใช่เหยื่อของโลก แต่จะเป็นแสงนำทาง ที่ทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น ธรรมะสวัสดี